0โอ้โหแรงฆาตกรแรงค์1อะไรนะรอดไปเหอะ <laughs> ฆาตกรบอกรอดไปเหอะ อะไรวะน่ะ โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกับมีกับเกม Dead by daylight mobile วันนี้เราก็มาเล่นเกม Dead by อีกเช่นเคย วันๆเล่นแต่เกม อุ้ยมีล็อกเครื่องนะเนี่ยเราไม่รู้ตัวอะไรเรามาอยู่กับด่านหลุมหายใจไม่ออกนะครับผม ด่านนี้เป็นด่านที่ก๊อตมากในเรื่องตรงกลางแมปนะแบบดู LT ดิ โอ้เพื่อนย่องวะ ตัวอะไรเสียงเพลงเหมือนไอ้นั่นเลยวะ The Legion เสียงเพลงเหมือน The Legion มากตัวอะไรไม่รู้ดูก่อน ไล่เพื่อนเหรอ ตัวอะไรวะ โอเคเจอ The Nurse วี The Nurse กับด่านนี้ว่ะแล้วตีเพื่อนไปแล้วน่าจะคมเอาเรื่องอยู่นะครับผม ผมว่าน่าจะคมเอาเรื่อง โอเคเราปั่นไฟก่อนเลย โอ้โหทูแท็บ เพื่อนเราโดนทูแท็บไปแล้ว ฆาตกรเอาเรื่อง โอ้โหเอ้ยเขาวางว่ะเขาวางทำไมวะน่ะ วางทำไมวะน่ะ อุ้ยเราก็บิงไปอีกตีอีกคนนึง เฮ้ยเขาบิงคมอยู่นะ อุ้มหรือเปล่าไม่อุ้มเหรอ อ๋อโอเคอุ้มแล้ว มาอุ้มมาแขวนซะใกล้เลย เดี๋ยวผมรอช่วยนะครับเพราะว่าผมมีดิ้นฮุก ผมต้องรอช่วยไปไหนแล้ววะ เขาไปไหนแล้วโอเคบิงไปทางนู้นเราช่วยได้แต่เราไม่มีบอลโล่นะครับผม วิธีการจู๊กับเดอะเนิร์ดเราต้องหาอะไรมาบังตัวตอนจู๊กด้วยนะครับผม มาว่ะ อุ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนโอเคไล่เพื่อนต่อเหรอ เดี๋ยวผมไปรอส่องให้เพื่อน รอส่องให้เพื่อนโอเค perk ดิ้นฮุกผมทำงานแล้วนะครับผม perk ดิ้นฮุกผมทำงานแล้ว บิงไปแล้ว โอ้โหเรียบร้อยบิงอย่างคม เนิร์ดคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาแล้วทำไมเสียงหัวใจหาย เฮ้ยแล้วเสียง ไฟข้างหน้าหายน่าจะมี add-on นะครับผม แล้วเขาเอา add-on นี้มาเล่นทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวผมรอเขา ผมอยากจู๊กบ้างอยากลองฝีมือ โอเคมาแล้ว วิธีการจู๊กเนิร์ดนะครับผมหาอะไรมาบังแบบนี้นะ หาอะไรมาบังแบบนี้เขาจะบิงยากนะครับผม แบบวิ่งไปแล้วก็มองหลังด้วยนะครับผมเล่นเจอเนิร์ดอะต้องมองหลังเยอะๆครับผม โอเคเนี่ยหาอะไรมาบังก็ได้แล้วก็สวนกระแสอย่างนี้ครับผมถ้าเราหาอะไรมาบังมันจะจู๊กง่ายนะครับเพราะว่าเขาไม่เห็นตัวเราเขาต้องเดาทิศทางเราล้วนๆครับผมแล้วก็พยายามอย่าวิ่งชิดกำแพงนะครับผมเขาจะบิงมาตีเราง่ายเราต้องวิ่งออกจากกำแพงนิดนึง โอเคเขาไปไล่เพื่อนเขาจะซ้ำเพื่อนว่ะ เฮ้ยเขาซ้ำเพื่อนแล้วเพื่อนไปติ๊กไฟฉายใส่เขาทำไมวะน่ะ ผมรอส่องให้เลย ผมรอส่องให้ เฟสสุดท้ายแล้วนะเนี่ย โอ้โหบียังคม แล้วเขาเห็นผม <laughs> แย่แล้ว อุ้ยสวนไม่ได้ว่าจะสวนสักหน่อยอุ้ยมือหลุด แย่ละ เอ้ยยังได้อยู่ดีที่ติ๊กไฟฉายทัน ทำให้เขาเสียจังหวะนิดนึง เฮ้ยยังไล่อยู่อ่ะ เขายังไล่อยู่ ผมมี perk light นะแต่ว่าผมยังไม่อยากใช้ เดอะเนิร์ดนี่ไม้ไม่จำเป็นสำหรับเขาเลยนะครับผมเราไม่จำเป็นต้องไปวิ่งวนไม้นะ ถ้าเจอเดอะเนิร์ดอะ อุ้มหรือเปล่า โอเค โอ้โหแล้วเขาหันข้าง ไม่น่าได้ แล้วผมล้มปะเนี่ย ไม่ถึงนะ โอเคเนิร์ดเป็นตัวที่เดินช้านะครับผม เดินช้า ช่วยได้ปะนะผมไม่มี borrow ว่ะ ยังไม่ได้ borrow เลย โอเคผมว่าผมไปปั่นไฟดีกว่า เพื่อนตายแล้วนะครับผม โอเคผมไปปั่นไฟดีกว่า เพื่อนฮิวให้หน่อย โอเค ผมว่าผมไปรอส่องให้คนนั้นดีกว่านะ ผมไม่อยากปั่นไฟ <laughs> แต่เหลือแค่ตั้ง3เครื่องนะเพื่อนบอกว่าไม่ช่วยปั่นไฟอะไรเลย เดี๋ยวผมไปปั่นให้ก็ได้ผมไม่รอก็ได้ โอเคผมไปปั่นบ้านเล็กผมจำได้ว่ามีเครื่องหนึ่งกำลังจะเสร็จนะครับผมอยู่ข้างบ้านเล็กเลย เดี๋ยวเราวิ่งไปดูกันหลังท่อนซุงนี้เลยนะ ถ้าใครเล่น Solo ก็พยายามปั่นไฟเยอะๆนะครับผมปั่นไฟแกะโทเทมแล้วก็ไปจู๊กบ้างนะครับผมจะได้บวกบ้าง อุ้ยมือหลุดอีกแล้ว โอเคปั่นไฟ โอ้โหทำไมทีมยับเยินขนาดนั้นวะน่ะ เขาบิงคุ้มมากฆาตกรตัวเนี้ยแล้วเขาเห็นผมแย่ละ น่าจะเห็นผมอยู่นะ แต่ต้นไม้ <laughs> ตีไม่โดนผมจะช่วยยังไงวะเนี่ย สวนกระแสไม่ได้เขากำบิงสั้นนะ มองหลังตลอดนะครับผมมองหลังตลอดตรงนี้มันโล่งไปวะ เขาอุ้มวะหุ้ย ส่องไม่ทันถ้าเป็นไฟฉายม่วงนะบอกก่อน ผมดึงไม่ได้ผมไม่มีบอลโล่ ไม่ดึงไม่ดึงเราจะไม่ดึง หลุดนั่นน่ะหลุดนั่นน่ะ อุ้ยแล้วเขาวางเลยแย่แล้ว ผมแย่ละ ตัวนี้โล่งมาก โอเคมุดหินตรงนี้ไปก่อน ส่วนกระแสใจเย็นเพื่อน ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เราพยายามหาอะไรบางตัวนะครับผมเช่นแบบเนี้ยหาอะไรบางตัว เราวิ่งหาอะไรบางตัว อุ้ยเขาไม่เอาเฮ้ยเพื่อนลุกเองโอ้โหมีบอลโล่ด้วยสวยจัดจัดจังหวะนี้เพื่อน สวยจัดจัด มาได้ทันเวลาพอดีไม่งั้นผมแย่ รอส่องได้ปะนะผมนี่จะรอส่องอย่างเดียวเลย จะรอส่องให้มันได้เลย จะรอส่องให้มันได้เลย โดนไหมนะเพื่อน ผมมีกัดไม้หนึ่งไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือเปล่า โดนอุ้ยไม่โดน ฆาตกรใจร้อนไปนิดนึง ผมก็จะวิ่งรอส่องไฟให้เพื่อนโอ้ยเรียบร้อย เขามิงคมมากคนเนี้ย จังหวะนี้แหละ โอ้ยแล้วส่องไฟฉายอะไรของผมเนี่ยโอ้โหเพื่อนน่าจะมีแทงหลังนะครับผมไป <laughs> ส่องไฟฉายท่าอะไรก็ไม่รู้ โอ้โหไปยืนติดกำแพงส่องไม่ได้ อุ้ยล้มไปแล้วส่องทันหรือเปล่า ไกลเกิน มันไกลเกิน มันไกลเกินไป ต้องมาฮิวก่อนอะไม่งั้นเล่นยากครับผม ต้องฮิวก่อนต้องฮิวก่อนเพื่อน ไม่รู้ว่าเขามี Nurse Calling หรือเปล่า แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมีเพราะว่าเขาใส่ทานามาหรือเปล่า มาแล้วอ่ะ มาแล้วมี Nurse Calling ไม่เป็นไรนะครับผมบังให้เพื่อนเพราะว่าผมมีดิ้นฮุก ผมสามารถลุยต่อได้อีกยกหนึ่ง มาดิ้นเลย ก็มาต่ออีกสักยกไหมล่ะเพื่อนมาต่ออีกสักยกไหมล่ะ มาต่ออีกสักยกไหมล่ะ ใจเย็นส่วนกระแส ผมต้องหาหินบังนะครับผมเล่นที่โล่งๆไม่ค่อยได้เขาตามผมอยู่ปะเนี่ยตามมาตามมาเพื่อน โอเคตรงนี้พอมีหินได้อยู่ ต้องหาหินที่มันแบบบังตัวเรามิดเลยนะครับผม โอเคเราอุ้ยเกือบโดน ดีเขาไม่ปิงดีเขาปิงดีอยู่เขาปิงดีอยู่คนนี้ถือว่าใช้ได้ สวนกระแสอีกรอบสวนกระแสอีกรอบนึงนะ ใจเย็นใจเย็นถ้าเราสวนเยอะๆเขาจะจับทางได้เราพยายามแบบเปลี่ยนวิธีเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมสวนบ้างไม่สวนบ้างเนี่ยแบบเนี้ย ผมจะไม่สวน โอเคมาแล้วผมจะไม่สวนเลยนะครับผม ได้ปะเนี่ย อุ้ย ไม่ถึงเมื่อกี้แบบเกือบโดนนะ เมื่อกี้เกือบโดนเราต้องสวนบ้างไม่สวนบ้างนะครับผมเปลี่ยนวิธีเล่นไปเรื่อยๆเขายังตามผมเหรอไม่วะเขาไม่เอาผม เขาไม่เอาเพื่อนเหรอ เหลือเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นเดี๋ยวผมไปเปิดกล่องเอาอุ๊ย มาปะเนี่ย มาแล้ววัยรุ่น วิ่งสวนไปเลย มาแล้ววัยรุ่นผมพยายามเปิดตัวให้เขาเห็นนะครับผม เพราะว่าให้เขาไล่ผมนานๆให้เพื่อนปั่นไฟ ตอนนี้บ้านฟ้าแบบปั่นฟรีนะครับผมพยายามไม่วิ่งไปบ้านฟ้านะ เพื่อนใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน สเต็ปเรามันห่างกัน <laughs> อุ้ยเพื่อนปั่นไฟได้กี่เปอร์แล้ววะเนี่ย ต้องรีบปั่นนะเพื่อนโอเคเราพยายามหาหินบังนะครับผมเนี่ยเราแบบสวนบ้างไม่สวนบ้างนะครับผม เนี่ยเห็นปะถ้าเราใช้อะไรบังเขาจะเล่นกับเรายากนิดนึงนะครับผม อุ้ยเพื่อนไม่ปั่นไฟ แย่แล้วมาวิ่งบล็อกให้เรา ไม่ปั่นไฟอย่างนี้ไม่มีคนออกนะครับ ใจเย็นฆาตกร ผมพยายามวิ่งอยู่โซนนี้นะครับผม ผมจะไม่ไปโซนอื่น เพื่อนไม่ไปปั่นไฟจริงดิ โอเคบังก็บัง เข้าไปแล้วว่ะฮิวก่อนไหม มาแล้วเพื่อนมาแล้วเขามี Nurse Calling มี Nurse Calling อุ้ย เพื่อนไม่ปั่นไฟจริงนะเดี๋ยวผมไปปั่นให้ก็ได้ไหม ผมไปปั่นให้ก็ได้ โอเค ผมจำได้ว่ามีเครื่องปั่นไฟอยู่บ้านเล็ก เครื่องปั่นไฟอยู่บ้านเล็ก ตรงเนิน โอเค ตรงนี้ ให้เพื่อนจูบไปครับผม แล้วก็มาพักปั่นไฟกันบ้าง เป็นช่วงๆ เฮ้ย กล่อง เดี๋ยวผมเปิดเผื่อได้ไอ้นี่ เผื่อได้พยาบาลจะได้ต่อชีวิตให้เราอีกนิดนึง แล้วโดนตีไปแล้วเพื่อน โอ้โห เหลือ2คน 2คน เพื่อนจูไปก่อนแล้วกัน โอ้โห เพิ่งบอกว่าจูไปก่อน ไม่ได้พยาบาลบาแย่แล้ว ไม่ได้พยาบาล เขามีบาร์บีคิวหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะครับ ที่แน่ๆเขามีทานา มี Nurse Calling ล็อกเครื่อง อีก perk หนึ่งผมไม่รู้ ผมไปเข้าตู้ดีกว่านะครับผม วิธีหลบบาร์บีคิวนะครับผมให้เข้าตู้นะ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีหรือเปล่านะ ต้องรอเขาแขวนก่อน ค่อยออกไป โอเค ประมาณนี้น่าจะได้ แล้วเขามา ผมจังหวะนี้ผมจะเนียนไปช่วยเพื่อนนะครับผม ไม่รู้จะได้หรือเปล่า เขาเห็นผมป่าวะ เขาไปพังเครื่อง โอ้โห จังหวะนี้ น่าจะเห็นแล้วหรือเปล่า ผมไม่มีบอลโล่อะ ดึงไม่ทันครับผม ผมยังไม่ดึง ต้องปล่อยให้เพื่อนตกเฟส2ว่ะ แย่แล้ว ผมไม่มีบอลโล่ ผมก็น่าจะล้มด้วยมั้งเนี่ย โอเค พยายามฉีกออกไปก่อน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็น อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดีนะไม่ถึง ดีนะมันเลย ดีนะมันเลย ผมไม่มีบอลโล่ช่วยเพื่อนยาก ถ้าผมช่วยผมน่าจะล้มแทน เนี่ยพยายามหาอะไรบังด้วยนะครับผมเนี่ย หาหินพวกเนี้ยบังได้ โอเค แล้วก็สวนบ้างไม่สวนบ้างนะครับผม เนี่ยเห็นปะ เราต้องเปลี่ยนวิธีเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ผมจะพยายามวิ่งกลับไปช่วยเพื่อนให้ทัน เพื่อนตกเฟส2ไปแล้ว โอเค พยายามวิ่งกลับไป อุ้ยติด ไม่ได้ ไม่ได้เพื่อนสวนกระแส เขาพยายามไม่ให้ผมไปช่วยนะ เขาพยายามแบบ พยายามบีบให้ผมออกมาเรื่อยๆ โอ้โห ผมว่าจะวิ่งไปบ้านเล็กนะ แต่ว่าดู อย่างโล่งเลย ผมเล่นอยู่นี่ก่อน บ้านเล็กอย่างโล่งเลย ผมต้องรอให้เขาบิงก่อน ใจเย็นเพื่อน โอเค จังหวะนี้แหละ เราต้องวิ่งฉีกไปบ้านเล็ก ตรงนี้มีหินบังได้ โอ้โหแย่แล้วว่ะเขาบีบไม่ให้ผมเข้าบ้านเล็ก โอ้โหไปไม่ได้ เล่นนี้ก่อนโอ้โหน่าจะล้มแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเขาไม่บิงว่ะ ดักสตัน ไม่ได้ว่ะ อุ้ยใจเย็นเพื่อน ใจเย็น หลอกไปหลอกมาซิกแซกผมมีไลท์ครับผมจังหวะนี้แหละเพื่อนอย่าเพิ่งตาย น่าจะทันอยู่ เพื่อนจะตายแล้วว่ะ เฮ้ยทันไหมเนี่ย ทันไหมเนี่ย เขามาแล้วว่ะ โอเคยังทันอยู่ sorry ที่ปล่อยให้ตกเฟส2เพราะว่าผมช่วยไม่ได้จริงๆเขาเอาใครวะน่ะเอาผมต่อปะ โอเคเอาผมต่อนะ ตอนนี้แต้มจูผมเต็มแล้วนะครับผมโอ้โหอย่างโล่งเลยน่าจะล้ม ไม่ไหวแล้ววะ ไม่ไหวแล้ว โอ้โหแล้วเขาดู เขายืนมองหน้าผม <laughs> มองอะไรขนาดนั้นเพื่อน จะแค้นอะไรขนาดนั้น <laughs> เขายืนมองหน้าผม อะไรวะน่ะ <laughs> โอเคดูเหมือนจะแค้น จัดๆเลยคนเนี้ย ไปได้แล้ว <laughs> ยืนมองหน้าเลยวะ โอเคมีบอลโล่ ไม่กดตีด้วยวะ ไล่ใคร เขาไปตีเพื่อนเฉยเลย ทำไงดีวะเนี่ยจะรอดได้ โอ้โหเรียบร้อย เรียบร้อย เขาอุ้มเลยนะ ผมจะเปิดกล่องนี้เป็นกล่อง สุดท้ายที่ผมจะลุ้นโชค ว่าจะได้ พยาบาลหรือเปล่า ต้องมาลุ้นกันเพื่อนตายแล้วนะครับผมตอนนี้หลุมเกิดแล้วนะ ต้องหาหลุมอีกโอ้โหไฟฉายเขาอยากจะ <laughs> ให้ผมวิ่งส่องทั้งที่ทางเกมเนี้ยยังไม่ได้ส่องให้ใครเลยนะ หลุมอยู่ไหนวะ ผมว่าหลุมต้องเกิดแถวแถวบ้านใหญ่นี่แหละมั้งอันนี้ผมเดาล้วนๆเลยนะครับผมไม่มีหลักการใดทั้งสิ้น หลุมอุ้ยเขาปิดหลุมว่ะ แย่ละผมจะออกยังไงวะเนี่ย เดอะเนิร์สคุมโซนเครื่องง่ายนะครับผมจะรอให้เขามาประตูก่อน เดี๋ยวรอเขามาประตูนี้ก่อน โอเคเขาน่าจะมาประตูนี้นะครับผม รอให้เขาแบบออกตัวไปอีกประตูหนึ่งผมจะรีบวิ่งไปเลยนะครับผม เดี๋ยวรอให้เขาออกตัวไปก่อน โอเคจังหวะนี้แหละ จังหวะนี้แหละตอนที่เขากำลังจะเดินไป โคตรลุ้นเลยจังหวะเนี้ย ลุ้นสุดๆลุ้นของการจู๊ก็เปิดประตูออกนี่แหละ โอ้โหเพลงมันเล้าหรือเหลือเกิน ผมว่าน่าจะทันอยู่นะครับผม เฮ้ยครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว บิงมาแล้วหรือเปล่า เขาน่าจะกำลังกลับมา เขาน่าจะกำลังกลับมาแล้วโอ้โหเปิดทัน เฮ้ยรอดเฉย รอดเฉยไปยืนบนเส้นดีกว่ารอเขามา ดูเขาจะบิงมาตีผมได้หรือเปล่า เขาจะบิงผมมาผมหรือเปล่าวะ เขาไปไหนแล้ว มาแล้ว เนี่ยเห็นปะเขาบิงคมมาก เขาบิงแบบโดนตัวเป๊ะๆเลยอะ โอเคเรามาดูแต้มกัน เราทำทุกอย่างเลยนะเพื่อนเกมเฮ้ยบวกศูนย์ โอ้โหแรงฆาตกรแรงค์1อะไรนะรอดไปเหอะ ฆาตกรบอกรอดไปเหอะ อะไรวะน่ะ